กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมหรือดีพร้อมนะคะสานต่อนโยบายเรือธงสำคัญของนายกอิ๊งที่มีเป้าหมายผลักดันโครงการและแผนงานด้านต่างๆตามยุทธศาสตร์การพัฒนาซอฟต์พาวเวอร์ของไทยและหนึ่งในนั้นนะคะคือสาขาอุตสาหกรรมแฟชั่นซึ่งเป็นอุตสาหกรรมที่มีความสำคัญต่อระบบเศรษฐกิจและสังคมของประเทศนะคะทั้งในด้านมูลค่าและการจ้างงานโดยได้เดินหน้าปั้นผู้ประกอบการสตาร์ทอัพธุรกิจแฟชั่นอย่างเข้มข้นผ่านกิจกรรมนะคะการพัฒนาและบ่มเพาะผู้เริ่มต้นทำธุรกิจแฟชั่นภายใต้โครงการพัฒนาและเชื่อมโยงเครือข่ายบุคลากรอุตสาหกรรมแฟชั่นโดยมุ่งพัฒนานะคะและยกระดับศักยภาพผู้เริ่มต้นทำธุรกิจด้านแฟชั่นจำนวน 4 สาขาสร้างทักษะที่จำเป็นนะคะสำหรับการเริ่มต้นธุรกิจสร้างโมเดลธุรกิจนะคะการตลาดการให้คำปรึกษาแนะนำเชิงลึกนะคะพร้อมผลักดันนะคะและนำเสนอสู่โมเดลธุรกิจต่อแหล่งทุนโดยได้มีการจัดงานแถลงข่าวอย่างเป็นทางการนะคะไปเมื่อวันที่ 24 เมษายนที่ผ่านมา นอกจากนั้นภายในงานนะคะยังได้จัดให้มีกิจกรรมนะคะ Inspiration Talk ในหัวข้อนะคะ From Startup to Stand Out Scoring Your Brand in a Competitive World นะคะโดยคุณวนิดา Founder and Brand Director Hamburger Studio และการเสวนาโอกาสและความท้าทายนะคะแฟชั่น Business สู่ตลาดโลกโดยมีผู้ประกอบการแฟชั่นชั้นนำของไทยนะคะเข้าร่วมให้ความรู้ภายในงานนี้อีกด้วยนั่นเอง
ค่ะก็ภายใต้การจัดงานวันนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องของการที่จะเราพัฒนาตัวอุตสาหกรรมแฟชั่นไทยไปประกบกับเรื่องของการสามารถพัฒนาตัวอุตสาหกรรมเนี่ยให้เกิดการจัดตั้งเรื่องของธุรกิจได้นะคะก็ภายใต้นโยบายของรัฐบาลนะคะก็เป็นโครงการที่เป็นเรือธงสำคัญในเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ในสาขาของแฟชั่นค่ะซึ่งในสาขาแฟชั่นเองเนี่ย ภายใต้ภาพใหญ่ของอุตสาหกรรมเนี่ยเราสามารถที่จะสร้างรายได้นะคะให้กับประเทศไม่น้อยกว่า 400,000 ล้านนะคะมีเรื่องของการส่งออกในสาขาต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสิ่งทอเรื่องของเครื่องประดับนะคะเรื่องของคราฟต์รวมไปถึงเรื่องของอัญมณีเนี่ยเราส่งออกได้ไม่น้อยกว่า 200,000 ล้านต่อปีนะคะก็ท้ายสุดก็คือเป็นเรื่องของการที่จะทำให้ แรงงานในประเทศนะคะมีการจ้างงานเนี่ย มากกว่า 800,000 ล้าน รายก็เรียนว่าเป็นอุตสาหกรรมสำคัญที่เป็นตัวขับเคลื่อนนะคะในกระบวนการของเศรษฐกิจอุตสาหกรรมของประเทศไทยค่ะก็ในตัวกิจกรรมโครงการเองเนี่ยเราพยายามที่จะดันกลไกของซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยเข้ามาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสร้างตัวมูลค่านะคะมูลค่าของตัวผลิตภัณฑ์โดยใช้เทคโนโลยีใช้นวัตกรรมทำให้ตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยมีมูลค่าที่สูงขึ้น รวมไปถึงการใช้กลไกของตลาด ไม่ว่าจะเป็นตลาดดิจิทัล แล้วก็ใช้ในเรื่องของ การมีซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยเข้าไป ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่ใช้ตัวอินฟลูเอนเซอร์นะคะ มีการใช้ตัว content creator เข้ามาประกบต่อรายกับตัวผู้ประกอบการที่เข้าร่วมโครงการของเราค่ะ ก็สุดท้ายเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ในทุกๆสาขาอุตสาหกรรมรวมถึงแฟชั่นด้วย นั่นก็คือเรื่องของความยั่งยืนค่ะ เราก็มีกลไกในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ไปสู่กระบวนการผลิตที่ยั่งยืน แล้วก็ตัวผลิตภัณฑ์เป็นผลิตภัณฑ์สีเขียว มีความเชื่อมโยงกับระบบของ BCG ค่ะ เหล่านี้เนี่ยเป็นการที่ดึงระหว่างความเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของความสร้างสรรค์ในสาขาแฟชั่นเองกับความเป็นฮาร์ดพาวเวอร์เนี่ยเข้ามาประกบร่วมกันให้กลุ่มของผู้ประกอบการที่เข้าร่วมโครงการเนี่ยได้พัฒนาทักษะ upskill reskill ให้ตัวเองมี skill ในเชิงของซอฟต์พาวเวอร์แล้วสามารถที่จะจัดตั้งธุรกิจใหม่ขึ้นมาได้ด้วยค่ะ ก็ในตัวกิจกรรมเองค่ะ เราเนี่ยดึงผู้ที่ เข้ามาร่วมโครงการนะคะที่มากกว่า100รายในคราวนี้นะคะ ก็ผ่านกลไกในการคัดเลือกเหลือประมาณสัก 80 กว่าราย ใน 80 กว่ารายเนี่ยเราใช้หลักสูตรทั้ง 16 หลักสูตร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเทคโนโลยี นวัตกรรม การลดต้นทุน การสร้างแบรนด์ การออกแบบ รวมถึงการพัฒนาในเชิงของสิ่งแวดล้อม แล้วก็การใส่กลไกของ ซอฟต์พาวเวอร์ เข้าไปอย่างที่นำเรียนไปนะคะ ก็ใน 16 หลักสูตรเนี่ยเราสามารถที่จะดึงกลุ่มรายที่เป็นศักยภาพของอุตสาหกรรมเองเนี่ยได้ประมาณสัก 50 ราย ใน 50 รายนี้เองค่ะ เราตั้งใจว่าเราพัฒนาในเชิงของโมเดลธุรกิจได้ แล้วก็ให้เขาเนี่ย ผ่านกลไกในการ บ่มเพาะธุรกิจ และสามารถที่จะพัฒนาตั้งธุรกิจได้ โดยมีวิธีการในการ consult ต่างๆเนี่ยเป็นรายต่อรายนะคะ ก็ไม่น้อยกว่า 5 man day ต่อรายค่ะ ก็สามารถที่จะผ่านกระบวนการในการจัดตั้งธุรกิจใหม่ได้ค่ะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่า กลุ่มรายที่เราพัฒนาตั้งแต่แรกนะคะ กว่า100รายเนี่ย 80 รายเนี่ยค่ะ ก็อย่างน้อยเนี่ยสามารถที่จะขายของได้นะคะ ขายได้ไม่น้อยกว่าแสนบาทต่อราย ในกว่า 80 กว่ารายนี้ก็คิดว่าน่าจะทำให้เกิดมูลค่าในเชิงของเศรษฐกิจของรายของเขาเองเนี่ยค่ะ ก็ทั้งกว่า 80 ราย 100 รายเนี่ยก็ทำให้เกิดมูลค่าสักประมาณสัก 10 ล้านเนี่ยเกิดขึ้นแน่ๆนะคะ จากการขายผลิตภัณฑ์ แต่ว่าในขาของการที่พัฒนาแล้วสามารถจัดตั้งธุรกิจได้ ไม่ว่าจะเกิดการลงทุน เกิดการร่วมทุนนะคะ การพัฒนา ผลิตภัณฑ์ร่วมค้าต่างๆที่เกิดขึ้นค่ะ ก็สามารถที่จะทำให้ทั้ง 50 รายเนี่ยจัดตั้งธุรกิจใหม่ได้ ในแต่ละธุรกิจนะคะ ก็มีมูลค่าทางเศรษฐกิจเนี่ยไม่น้อยกว่า 1 ล้านบาทต่อรายเช่นเดียวกัน ก็จะทำให้เกิดมูลค่าเนี่ยมากกว่า 50 ล้านนะคะ รวม 2 ส่วนทั้งเรื่องของการขายกับการจัดตั้งธุรกิจเนี่ยก็ไม่น่าจะน้อยกว่า 60 ล้านในปีนี้ค่ะ หลายๆตัวผลิตภัณฑ์ที่เราได้ไปคัดเลือกกลุ่มตัวอย่างมานะคะ ก็ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นรายที่เรียกว่าทั้งกลุ่มที่เป็นทายาทธุรกิจก็มีนะคะ เป็นกลุ่มที่เป็นนักศึกษานะคะ น้องบางท่านเนี่ยเพิ่งเรียนปี 1 ปี 2 เองค่ะ สามารถที่จะพัฒนาออกแบบ แล้วก็มี แบรนด์เบื้องต้นของตัวเองนะคะ แล้วก็ตัวผลิตภัณฑ์ที่ออกแบบมาเนี่ย ถือว่าใช้ได้ทีเดียวค่ะ เราก็พยายามที่จะดึงกลไกที่จะทำให้เขาเนี่ย เป็นนักธุรกิจได้ จากเดิมเนี่ยมีความเป็นนักแฟชั่นแล้วกันค่ะ แล้วก็สร้างแบรนด์อะไรได้ แต่สำคัญก็คือการที่จะทำให้เกิดการต่อยอดและทำให้เขาเป็นนักธุรกิจได้ อย่างบางรายเนี่ยดึงกลไกของตัว GI นะคะ คือความเป็นอัตลักษณ์ในพื้นถิ่น ก็มีการดึงตัวข้าวก่ำดอยสะเก็ดที่เชียงใหม่เข้ามาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ไบโอนะคะ แล้วก็ตัวไบโอตัวนี้ก็พัฒนาเป็นกลุ่ม เป็นครีมบำรุงในสาขาของบิวตี้บางรายเนี่ยก็ใช้เป็นวัสดุเงิน ก็ผ่านกลไกของตัว Circular ไปใช้เศษวัสดุจากโรงงานอุตสาหกรรมที่ไม่ใช้แล้ว มาออกแบบเครื่องประดับเงินนะคะ ก็จะเป็นตัว Green Silver ที่ทำให้เกิดมูลค่าเพิ่มในทางเศรษฐกิจของสาขานั้นๆค่ะ ก็บางกลุ่มเนี่ยก็ดึงอัตลักษณ์ของทางภาคมา อย่างเช่นทางภาคใต้ก็มีผ้าทางพัทลุงออกแบบในเชิงของทางภาคใต้ก็มีสีสัน มีการออกแบบใส่สบายขึ้นนะคะ ก็มีใช้กลไกของวัฒนธรรมในเชิงของมวยไทยเนี่ยเข้ามาออกแบบตัวเสื้อผ้าสิ่งทอต่างๆค่ะ ก็เห็นหลายรายเนี่ยมีศักยภาพเพียงพอในการที่จะต่อยอดให้เขาเนี่ยเป็นนักธุรกิจในด้านแฟชั่นได้ค่ะ ก็คือในกิจกรรมนี้เองค่ะ หลังจากที่เราพัฒนาให้ บุคลากรด้านแฟชั่นเนี่ยเป็นนักธุรกิจได้นะคะ เราจะต่อยอดของกลุ่มเหล่านี้นะคะ ในความเป็น hard power แล้วก็ในความเป็น soft power ที่สามารถเชื่อมโยงได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตลาด สามารถดึงไปเรื่องของตลาดส่งออกได้ ในขาของภายในตัวอุตสาหกรรม หรือภายในธุรกิจเอง หากเชื่อมโยงในเชิงของ โลจิสติก supply chain กรมก็มีกลไกที่จะไปผนึกต่อ รวมไปถึงเรื่องของศูนย์ทดสอบ ศูนย์ออกแบบ แล้วก็เครือข่ายของทางสถาบันพัฒนาอุตสาหกรรมสิ่งทอ ก็เข้าไปมีส่วนร่วมในการพัฒนาในเชิงของการออกแบบ เรื่องของวัตถุดิบ เรื่องของวัสดุต่างๆค่ะ ทำให้เกิดกลไกที่ ในภาพใหญ่ที่เป็นรูปแบบของ community ที่ทางดีพร้อมเนี่ยเตรียมพร้อมให้กับผู้ประกอบการทุกๆรายค่ะ ผู้ประกอบการประชาชนทั่วไปทุกๆอาชีพ หรือว่ากลุ่มนิสิตนักศึกษาเนี่ยสามารถที่จะวิ่งตรงมายังกรมส่งเสริม หรือว่าหน่วยงานที่กรมส่งเสริมเนี่ยมีอยู่ในภูมิภาคนะคะ ก็ปีนี้เรือธงของทางกรมส่งเสริมเองเนี่ยแฟชั่นคือสาขานำธงอยู่แล้ว อีกสาขาหนึ่งก็คือเรื่องของอาหาร ก็ผ่านกลไกของการเชื่อมโยงกับหน่วยงานในภูมิภาคของกรม สามารถติดต่อประสานงานกับหน่วยงานเหล่านั้น แล้วก็ผ่านขั้นตอนในการคัดเลือกมานะคะ ก็เราเองเนี่ยก็จะมีความร่วมมือกับภาคีเครือข่าย ทั้งสมาคมต่างๆที่เข้าร่วมในวันนี้ ทางสถาบันเครือข่าย มหาวิทยาลัยในพื้นที่นะคะ ก็ส่งต่อให้ประชาชนทั่วไปเนี่ยสามารถเข้ามาฝึกอาชีพ สามารถมีทักษะมี skill ต่างๆ และท้ายสุดก็คือสามารถตั้งธุรกิจของตัวเองได้ นั่นคือการตอบโจทย์ว่า ซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยไม่ได้มีเพียงแค่การฝึกทักษะอย่างเดียว แต่ทำให้ซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยทำให้ทักษะเหล่านั้นเป็นธุรกิจในอุตสาหกรรมต่างๆได้ด้วยค่ะ
และสำหรับผู้ประกอบการที่สนใจนะคะ สมัครเข้าร่วมโครงการเพื่อสนับสนุนการจัดตั้งธุรกิจนะคะ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่กองส่งเสริมผู้ประกอบการและธุรกิจใหม่กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมกระทรวงอุตสาหกรรม ที่เบอร์โทรศัพท์นะคะ 024306873 ต่อ 1625 หรือติดตามรายละเอียดและก็ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่เว็บไซต์ dprom.go.th ได้เลยนะคะ